โอ้โหแล้วผมก็เจอแล้วครับ ภูชี้ฟ้าในฝั่งของประเทศลาวครับนี่ขับรถผ่านน้ำด้วย แล้วเราก็มาถึงแล้วครับ ไม่ใช่บ้านก้อนตื้นนะหมู่บ้านที่ติดกับบ้านก้อนตื้นครับสวยมากขายบ่นี่
ก็ขายละโพนึงน่ะดู
ขายเท่าไหร่
ไป20,000
ฮะ
20,000
อ๋ออันนี้บอกเอาขายบ่
เอา
เอา อยากกิน
ร้านก็ขยะ
หลงทางครับ <coughs> ไม่รู้ว่าไปทางไหน บ้านก้อนตื้นมาทางนี้หรือเปล่าเนาะ มันลงท่าเรือบักหรือเปล่าลองถามดูก่อน สวัสดีครัวลุงเด่น Family นะครับ พ่อสบายดี ไปบ้านก้อนตื้นไปทางนี้บ่ หรือว่าต้องไปข้างหน้าได้บ่ อ๋อ ค่าเรือเท่าไหร่ครับ แต่ว่าไปข้ามข้างหน้าพวกก็ได้เป็นบ่ผมอยากเที่ยวไปก่อน ข้างหน้ามีบ่อนข้ามอยู่บ่ มีอยู่เนาะผมอยากขับรถเที่ยวต้องฟังพี่ก่อนนะ
ไปทางนี้แล้วก็กลับมาทางนี้
บ่ผม อ๋อ เดี๋ยวจะไปข้ามข้างหน้าแล้วกันเดี๋ยวขากลับจะมาข้ามทางพี่ เนาะ โอ้มัน ข้ามทางนี้ก็ได้แต่ผมดูนะกลับรถยังไงเนี่ย GPS มันจำชื่อหมู่บ้าน ไม่ได้ครับเดี๋ยวเราต้องกลับไปใหม่ เดินทางคนเดียวนะครับครัวลุงเด่น Family ตะลุยลาวเหนือครับนะ ถอยก่อนดีกว่าตอนนี้ ถ้าผมน่าจะอยู่ใกล้ๆกับ ภูชี้ฟ้าของประเทศไทยนะครับที่แนวเขตสันเขาเนี่ยเขาเอา แนวเขตสันเขาอ่ะเป็นการกั้นระหว่างประเทศนะครับ เมื่อกี้ผมจะเห็นจะโอ้ยโดนจะงอยภูชี้ฟ้าอยู่นู่น นี่เดี๋ยวให้ดู นู่น มันจะอยู่ตรงข้ามกับ เวียงแก่นครับโอ้ยในกล้องซูมยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะครับโทษเดี๋ยวนี่ จะเห็นจะงอยอยู่นู่น นู่นนะฮะบ้านก้อนตื้นเนี่ยจะอยู่หลังจะงอยของภูชี้ฟ้าครับ ภารกิจการเดินทางของครัวบ้านทุ่งกระดุงเด่น Family ด้วย เขาอยากให้ข้ามตรงนี้แต่ผมก็อยากจะเห็นถนนเส้นนี้ก่อนถ้าข้ามไวไปเดี๋ยว กลัวฟากนู้นไม่มีอะไรไม่มีเสาไฟฟ้าไม่มีอะไรแล้วมันตอนเย็นนะครับตอนนี้4 โมงเย็นแล้วถ้าผมข้ามผมกลัวแบบ อะไรมันไม่ดีแล้วผมต้องอยู่เส้นที่มันไม่คนไม่วิ่งกันน่ะเพราะว่ามัน4 โมงแล้วนะผมก็ขอวิ่ง สายหลักของเขาดีกว่านี่คือถนนสายหลักนะครับเลาะน้ำโขงแต่น้ำโขงฝั่งนี้ฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ประเทศไทยนะคือประเทศลาวครับ โอ้ นี่หาดทรายขาวเลยนะ เนี่ยที่ประเทศเรามีหาดทรายมีเป็นหาดทรายสีขาวครับน่าเที่ยวมากเลยเนี่ย น้ำโขงจะเป็นหาดทรายขาวอย่างนี้ครับ แล้วน้ำโขงใสสวยด้วย มาติดตามการเดินทางสู่บ้านก้อนตื้นอีก EP หนึ่งครับลองดูว่าข้างหน้าเราเนี่ยจะมีอะไรให้เราได้ค้นหาแล้วก็ สัมผัสวิถีชีวิตความเป็นอยู่ตลาดบ้านช่อง มีอะไรน่าสนใจไหมแต่ถนนเส้นนี้บอกไว้เลยว่า ไม่มีที่เที่ยว นะไม่ค่อยมียูทูบเบอร์มาถ่ายผมบอกแล้วว่าถนนเส้นนี้ ไม่มี YouTube มาถ่ายกันสักเท่าไหร่นะผมไม่เห็นเลยอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีที่เที่ยวครับมีแต่วิวอ่ะเห็นไหมวิวน้ำโขงแต่ผมก็ชอบนะ แต่ผมก็ชอบครับ เส้นทางการเดินทางจากเชียงรายเรามานี่ก็ ออกบ้านมาตั้งแต่10 โมงนะครับตอนนี้4 โมงกว่านะลองเดินทางดูว่าจะมีอะไรน่าสนใจหน่อยแต่บอกว่าถนนเส้นนี้ไม่ ต้องรถ SUV นะครับหรือว่ารถกระบะยกสูงเท่านั้นอ่ะ มันจะเหมาะนะครับ ถ้ามาหน้าฝนก็น่าจะต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไร ถ้ามาหน้าฝนก็เน้นน่าจะเอาเป็น 4x4 ครับ 4 wheel drive นี่เมื่อกี้เขาบอกให้ข้ามไปแล้วถนนมันอยู่ตรงไหนไม่รู้นะ เป็นป่าเนี่ยผม <laughs> แล้วมีหมู่บ้านเดียวด้วยหมู่บ้านก้อนตื้นนะครับที่เราจะไปกันนี่นะหมู่บ้านที่เราเคยมาทำบุญกัน ลองไปดูลองไปศึกษาธรรมชาติที่นี่ดูว่าเป็นยังไงกันบ้างน่าสนใจขนาดไหน ตืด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  นี่ โอ้ถนน ไม่ค่อยมีรถด้วยครับเงียบกลางคืนนี้ไม่กล้าวิ่งนะอะไรอย่างเงี้ย เราต้องรีบไปก่อนให้ถึงมืดครับ ไม่มีบ้านคนแล้วก็ไม่มีร้านค้า นานๆจะเจอหมู่บ้านทีหนึ่งรู้ถนนดู ฝุ่นข้างหลังนี่ดูฝุ่นนี่แหละ คือแบบ ฝุ่นแบบหนักมาก ถ้ามากันเป็นคาราวานนี่ไม่เห็นนะเนี่ย ถ้ามากันหลายๆคันนี่คนตามท้ายนี่ไม่เห็นถนนเลยนะครับ ดูเดี๋ยวผมจะให้ดู ข้างหลังเนี่ยดู ฝุ่นอย่างนี้เลยอ่ะ ฝุ่นอย่างนี้เลย ขนาดขับ30นะครับเนี่ย ฝุ่นแรงมาก ฝุ่นหนามาก ธรรมชาติดีครับ ใครอยากเห็นคนที่นี่เขาไปร่อนทองไปดูได้ในช่องลุงเด่นนะครับโอ้โหทองเม็ดใหญ่มาก ทองถือว่าทองเม็ดใหญ่เลยครับ เนี่ยไม่มีรถวิ่งสวนเลยก็คือ ถนนเส้นนี้ก็จะเปลี่ยวๆอู้มาคันหนึ่งละ นี่แล้วดูเวลารถวิ่งสวนก็คือเป็นอย่างนี้ นี่ นี่เลยเอามอเตอร์ไซค์มาเอนดูโรมานี่ น็อกแน่ สาย biker นี่ไม่แนะนำมาเส้นนี้ ฝุ่นเยอะข้างหลังผมตัวนี้นี่ ดูนู่นอ่ะฝุ่นแบบ ขับไม่ไหวนะครับเนี่ยขับ20กว่านะครับถนนขับได้ประมาณเนี้ย ขับเกิน40 60นี่ไม่ได้แน่นอนครับ หนึ่งโค้งเยอะสองฝุ่นเยอะลูกรังเป็นหลุม แล้วก็ ด้านขวามือนี่คือเป็นเหวเพราะว่าเป็นแม่น้ำโขงครับ ผ่านมาก็คือ ลงน้ำโขงแล้วจ้างก็ไม่มีใครหาเจอครับ ไหลไปไหนไม่รู้อะ อันตรายอยู่นะไม่มีรั้วกั้นครับเป็นอะไรอะ เนี่ยก็เป็นเหวไปอย่างนี้เลย ตกไปก็คือตกไม่มีใครเห็นด้วย เหมาะที่จะมาสัก2 คัน มีอะไรช่วยเหลือกันได้นะครับถนนเส้นนี้ผมบอกว่าเหมาะมาสัก2 คัน ตามตูดกันมาแต่ใครตามตูดก็อย่างว่านะไม่เห็นถนนเลยนะกลับไปนี่เปลี่ยนไส้กรองเลยครับ <laughs> กรองอากาศเลยกรองน้ำมันเครื่อง กรองอากาศ กรองแอร์ เปลี่ยนใหม่หมดเลยเนี่ย นู่นเริ่มเห็นจะงอยภูชีฟ้าฝั่งประเทศลาวครับความสวยงามอีกแบบหนึ่ง ที่คนที่อยู่ฝั่งไทยจะไม่เห็นเราต้องมาฝั่งนี้เราถึงจะเห็นครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นเส้นทางที่ลุงเด่นวิ่งเนี่ยก็เข้าไปดูใน Google Map นะครับวัดดูจากเชียงของมาเลยเราจะเลาะน้ำโขงมาเรื่อยๆครับถึงแก่งผาใด พอมาถึงแก่งผาใดมันก็จะตัดมาเป็นเส้นของประเทศลาวนี่แหละเนี่ยผมก็จะวิ่งเส้นนี้แหละครับนะ ไม่ค่อยมีรถวิ่งสวนด้วย ไปเราพยายามทำความเร็ว ให้เร็วที่สุดครับตอนนี้10กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ย 16:54 น.นะครับ จะ5 โมงแล้วนะกลัวมันจะมืดแถวนี้ก่อน เราต้องรีบไปครับ คืนนี้เป้าหมายผมน่าจะนอนบ้านก้อนตื้นนะครับ ผมเคยไปพักอยู่ ตอนตี 2อ่ะ ห้องตันนะแล้วก็ไฟดับครับ ร้อนมาก แต่ว่ามีโรงแรมเดียวในหมู่บ้านนั้นก็อาจจะต้องพักที่เดิมครับ คือละ200,000อะไรนี่แหละ 2-3 แสนนี่แหละ แต่ว่าบ้านนั้นชอบไฟดับ ไป ทำเวลากันหน่อยครับเดี๋ยว มันจะมืดก่อน GPS บอกไปไม่ได้ทางนี้ผมก็ปวดหัวเลยไม่มีสัญญาณมือถือด้วย มาเจอหมู่บ้านอะไรไม่รู้นี่ มันจูหมู่บ้านน่าอยู่เนาะบ้านนี้ต้นมะพร้าวเต็มเลยมันใกล้ๆบ้านก้อนตื้นอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวถามเขาหน่อยสิ สบายดีไอ้ สบายดีบ้านก้อนตื้นไปทางนี้บ่
ไม่ละไปทางนี้
มันไปข้ามบักชื่อแถวไหน อุ้ย
ข้ามอยู่คนตื่นนั่นแหละ
มามันมีมองข้ามอยู่เนาะ
นี่
โอ้ขอบใจเด้อ โอ้บ้านนี่งามเนาะต้นมะพร้าวหลายดี แต่ว่า GPS ไม่มีสัญญาณเพิ่งจะมีเนี่ยนะครับโอ้บ้านนี่งามเนาะ เนี่ยหมู่บ้านเขาสวยดี ถ่ายย้อนแสงหน่อยแต่ว่าสวยครับหมู่บ้านนี้สวยมากเลยครับ มีต้นมะพร้าวปลูกเต็มแล้วเขากำลังจะทำสะพานหรืออะไรไม่รู้เขาขุดดินมันตรงนั้นนะหรือเขาขุดทองหรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ย สวยมากอยู่กลางหุบเขาแล้วก็ต้นมะพร้าวสวยมากเลยไม่ใช่บ้านก้อนตื้นเลยเนี่ย แต่มันไม่มีท่าเรือข้ามนะไม่รู้ตรงไหนครับเนี่ยสวยมากเลยหมู่บ้านนี้เนี่ยอยู่กลางหุบเขาอย่างเงี้ยสวยสวย คือถ้ามาถ่ายตอนเช้าจะสวยมากตอนนี้มันถ่ายไปแล้วมันย้อนแสงครับพระอาทิตย์ตกนู่นอ่ะ มันอยู่บนนี่พอดีเลย แต่ว่าสวยมากครับหมู่บ้านนี้เขาขุดทองกันหรือเปล่ารู้น่ะ เป็นมะพร้าวปลูกเต็มครับ บ้านก้อนตื้นเราจะไปก็มีมะพร้าวอย่างนี้นะครับ 17:27 นาทีครับ เขากำลัง5 โมงกว่าเขากำลังออกมาจากสวนเนาะ รถขึ้นไม่ไหว รถขึ้น สบายดีไอ้บ้านก้อนตื้นนี่ไก่บ่ ไหน ลุ่มดอยนี่บ่
ไปประมาณ
ไปหัดซ่าไปหัดดอนแก้ว
โดย มีท่าเรือข้ามอยู่เนาะ โอ้โหแล้วผมก็เจอแล้วครับ ภูชี้ฟ้าในฝั่งของประเทศลาวครับนี่หมู่บ้านนี้เขาอยู่โอ้สวยกว่าที่ผมคิดไว้เยอะนะ ตอนนั้นมามันเป็นอีกแบบนึงครับวันนั้นมันมาอีกฟากหนึ่งเนาะนี่ ถ้าใครเคยมาภูชี้ฟ้าก็จะเห็นจะงอยตรงนั้นนะแต่บ้านเรามันก็จะเห็นจะงอยอีกแบบหนึ่งอยู่ที่นี่ก็จะเห็นจะงอยอีกแบบหนึ่งครับพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน สวยมาก เมื่อกี้ถามเขาบอกว่า ถึงปั๊มน้ำมันแล้วก็เลี้ยวซ้าย ผมก็ไม่ได้ถามเลยตรงไหนนี่มะ มันมีเรือนพักด้วยอุดมไซ นี่เลี้ยวตรงนี้ไหม นี่ตรงนี้ไหม ไปบ้านก้อนตื้นทางนี้บ่ ขึ้นทางเทิงกันเหรอครับอ๋อจากขอบใจเด้อ ก้อนตื้นอยู่ข้างบนเลยเหรอ นึกว่าจะลงน้ำโขงกันนะโอ้ มีบ้านพักด้วยนะห้องพักสะอาดด้วยเนี่ยโอ้เนี่ยดีด้วยเนี่ย นั่นนี่น่าจะแอร์เย็นกว่าที่ผมไปพักแน่นอนที่ผมไปพักเคยไปพักนี่ ไฟดับด้วยนะกลางคืนอ่ะโอ้ค่ายทหารค่าย ทหารตำรวจเยอะมากอ๋อนี่ไงเจอแล้วเขาบอกถ้าเจอปั๊มน้ำมันแล้วเลี้ยวลงไป ก็จะเป็นท่าเรือบักนะครับหรือว่าเป็นสะพานไม่แน่ใจนะ นี่ บ้านก้อนตื้นนี่สวยนะ ตรงนี้หรือเปล่า นู่นจะมีป้ายชี้อยู่ครับ ปั๊มน้ำมันละ ก้อนตื้น นั่นไง ก้อนตื้น โลอะโลอะโล มีสะพานเหรอ โอ้ยดูนี่ สวยไหมล่ะ ภูชีฟ้าอยู่นู่นน่ะเห็นไหม โอ้ นั่นน่ะภูชีฟ้า นี่ถ่ายย้อนแสงได้ว่าสวยมากนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหม ดูรถ น่าจะข้ามสะพานนะครับเนี่ยเขาเอาน้ำไปส่งฝั่งนู้นหรือเปล่า ต้องหลบรถให้เขาหน่อยใจเย็นครับ คนมีอดีต <laughs> ไหนอ่ะอ๋อมีขับรถผ่านน้ำด้วย ฮัลโหล คนมาอาบน้ำกันที่นี่ด้วย โอ้ มีจุดขับรถผ่านน้ำด้วยโอ้โห สบายดียายบ้านก้อนตื้นนี่ได้ข้ามขัวบ่ บ่มีขัวข้ามมันบ่ ข้ามมันนี่ก็ฮอดได้บ่ ขอบใจเด้อ นี่โอ้ ขับรถผ่านน้ำด้วย โอโลโลโล โลโลโล โล <laughs> ไม่มีสะพานแล้วยังไงมันมีน้ำโขงกั้นนะ คนละหมู่บ้านหรือเปล่าเนี่ยหรือผมมาผิดหรือเปล่า บ้านก้อนตื้นเนี่ยจะอยู่ติดน้ำโขงนะครับ แล้วเขาบอกไม่ได้ขับไม่ได้ข้ามสะพานนี่มันเป็นไปได้ยังไง นะลองไปดูแล้วกัน ตอนผมมานี่คือบ้านก้อนตื้นเขาจะอยู่หลังน้ำอยู่หลังภูชีฟ้าแล้วก็ด้าน ติดกับแม่น้ำโขงนะถ้าไม่มีขัวไม่มีสะพานข้ามนี่ มันจะเป็น บ้านก้อนตื้นได้ยังไงงงอยู่นะไปลองไปดูครับ เหยียบหมาน้อยใช่บ่ สวยอะไรอย่างนี้ภูชีฟ้าฝั่งนี้สวยมาก สบายดี บ้านก้อนตื้นนี้ไม่ได้ข้ามขัวบ่
ในครับโอ้คำบัก
ข้ามบักบ่
เออ
อ๋อแล้วถ้าไอ้จะไปปากแบงนี่ไปทางไหน
ไปทางนี้ก็ได้
ทางข้ามตื้นก็ได้อยู่เนาะ เวลานี้มีบักมีอยู่เนาะ
มี
โอ้โดยขอบใจเด้อ อีกไกลบ่
ก็บอกไกล
ก็บ่ไกลบ่ได้
โดย
ไกลซ่องบ้านไปแล้ว
จ้าจ้า
บ้านไป
<laughs> อะไรนะ2 บาทไปคือว่าอะไร2 บาทไกล2 บาทไป ไกล2 บ้านอ๋อน่าจะผ่านไปอีก2 หมู่บ้านจะถึง ต้องข้ามบักผมว่าแล้วมันมีน้ำโขงอยู่ ไป แต่ว่าส่วนอากาศเย็นครับเนี่ยผมไม่ได้ปิดกระจกนะอากาศเย็นสบายนะครับวันนี้อากาศดีเลยอะ ถึงเวลากำลังพอดีพอดีเนาะ เนี่ยมีร้านอาหารยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะครับกินแมงทอดไป <laughs> ไม่ได้กินข้าว เดี๋ยวก้อนตื้นถ้ามีร้านอาหารเนี่ยเราไปนั่งกิน น้ำมะตูมเย็นๆกันชมบรรยากาศสปป.ลาวไป แล้วเราก็มาถึงแล้วครับ ไม่ใช่บ้านก้อนตื้นนะหมู่บ้านที่ติดกับบ้านก้อนตื้นครับสวยมาก เนี่ยหมู่บ้านนี้มีต้นมะพร้าวแบบ ต้นมะพร้าวแบบสวยมาก อยู่กลางหุบเขาครับ โอ้สวยเลยสวยมากเนาะเสียดายมันถ่ายย้อนแสง บ้านก้อนตื้นอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านนี่แหละ เดี๋ยวเราจะข้ามเรือบักกับ วีโก้คันเมื่อกี้ เมืองปากทาแขวงบ่อแก้ว สุดของจังหวัดบ่อแก้วละ สุดแขวงละเลยจากหมู่บ้านนี้ไปก็เป็น เมืองไซยบุรีแล้วครับ ใกล้ถึงปากแบงแล้วนี่ดูเส้นทาง เป็นหมู่บ้าน การคมนาคมที่นี่ก็ทางเรือจะสะดวกกว่านะครับถ้าจะมาจากบ่อแก้วเนี่ยหรือว่าถ้าเขาจะไปเที่ยวบ่อแก้วเนี่ยเขาไปเที่ยวห้วยทรายเนี่ยเขาน่าจะนั่งเรือมากกว่านั่งมากกว่าขับรถไปครับ สวยมาก ไอ้เก็บเห็ดมา โอ้ ยายเห็ดตับเต่าอ่ะ โอ้โลเก็บอยู่ใส่นะครับนี่
เฮ็ดหา
เห็ดหาโอ้เก็บอยู่ใส่แล้วนี่
เก็บเอาหน้ามา
อ๋อเอาไปขายบ่
เอาอันมากินว่ะ
อ๋อสิขายบ่นี่
ก็ขายละโพนึงน่ะดู
ขายเท่าไหร่
ก็20,000
ฮะ
20,000 กีบ
อ๋ออันนี้บอกเอาขายบ่
เอา
เออเอา อยากกิน
ร้านตัวขยะ
เออ
เอาก็เอาเลย
มาในเมืองโอ้
20,000
เจอของดีครับนี่ห้องเฮ็ดห้าเหมือนกันเนาะ
เฮ็ดหาเนาะ
เฮ็ดห้าย้ายเป็นคนลื้อบ่
คนลือว่ะ
ไตลื้อเนาะ
ลือว่าได้หวานเฮา
บ้านไตลื้อเนาะโอ้โลได้ของดีนะ20,000
มันใช่
20,000ก็ไปเท่าไหร่40 บาทเหรอ
40 บาทผู้20,000ก็40 บาทสี่ยายแต่กี้ก็ขายโผนึงแล้วแต่
ฮะ
เมื่อกี้ก็ขายโผนึงก็ 20,000แม่เนาะ
เมื่อกี้ขายไปมัดหนึ่งแล้ว 20,000โอ้ไม่เสียดายมาเจอช้ามาหน่อยเนาะ โอ้เอารถมาดีกว่าเด้อ เป็นบ้านคนไตลื้อเนาะคนลาวลื้อเนาะ
ลือก็มีลาวก็มี
ลื้อก็มีลาวก็มี
ลือก็มี
เอาโลได้กินของดีเว้ย <laughs> เอ้ ได้กินของดี แซ่บเนาะ แซ่บแล้ว แซ่บเลย <laughs> โอ้ขาย20,000เอง <laughs> ซื้อของยายเดี๋ยวจ่ายเงินก่อน เดี๋ยว โอ้ฮัลโหล20,000เนาะ
เจ้า
20,000อันนี้ให้ไปอีก20,000ไปเลย
เจ้าขอบ
เป็น 40,000เลย จ้า
<laughs>
<laughs> เข้าใจเด้อ
เจ้า
แม่
บัดหนาวก็เอาเติมเนาะซ้ำมือ
โดย
กันเอาอันมื้อนี้มื้ออื่นมื้อชอก็ได้
อ๋อได้คือเก่า
ได้คือเก่า
แถมให้ไปอีก20,000ไปเลย
เจ้า <laughs> ขอบคุณหลาย
<laughs> เข้าใจเข้าใจโดยได้ของแซ่บแล้ว <laughs> โอ้ นี่บ้านก้อนตื้นปะไก่แล้วบ่
บ่ไกล
ใกล้ๆเนี่ยเนาะ
แม่นหน้าก็อยู่หัน
ฮะ
หน้าแม่ก็อยู่หันคือกัน
อ๋อ
ชุนคอหันเด้
อันนี้บ้านแม่อยู่นี่บ่
อยู่คนอันนี้มันข้างล่าง
ลานอ๋อ
มันทำงานเพิ่นมาทำงาน
โดย เข้าใจเด้อ
เจ้า
มันออกต้นอย่างน่ะ
ไหน
เมื่อกี้เฮ็ดเมื่อกี้นี่เฮ็ดห้านี่มันออกต้นอีกอย่าง
โอ้ยมันออกที่ดินว่ะ
ออกดินเลยน่ะ
เจ้า
โอ้
มื้อวันนี้เขาเจ้าก็ได้ปิ้นเป้า
โอ้
เขาค่ายโลช่วงโล
โล200
เจ้า
โอ้อ๋อเมื่อกี้
เขาอันหมึกใหม่เอา
โดยเข้าใจเด้อไอ้เท่าเข้าใจ
เจ้า
ได้
คุณจำบ่อยู่เนอะ
จ้า ไม่มีแบงค์50,000ว่าจะให้50,000ไม่มีมันเป็นแบงค์ซาวกับแบงค์แสน นี่ ก็ โอ้ก็ให้แกขาย20,000กีบผมให้แกไปเลย40,000กีบนะว่าจะให้50,000กีบด้วย ปกติเขามาซื้อของเขาจะต่อนะนี่เขามาซื้อของให้เขาเยอะกว่า <laughs> ที่เขาจะขายก็ผมอ่านดูแล้วมันถูกเกินไปไงถูกเกินไปผมก็ไม่กล้าซื้อ20,000ก็30 บาทเองครับ10,000กีบก็เท่ากับ15 บาทตอนเนี้ย20,000กีบก็30 บาท ผมก็เลยให้แกไป40,000กีบ ว่าจะให้50,000กีบไปแหละ เอาไปก็เดี๋ยวเอาจะไปให้ เอาไปให้คนที่เขาอยู่บ้านก้อนตื้นเนี่ยแกงให้กินนะ ซึ่งไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าถ้ามาอยู่ผมก็คงไม่ได้แกงผมก็จะให้เขาไปเหมือนกัน เนี่ยนาไม่เท่านะอยู่แถวเนี้ยเมตุเนี่ย คนลาวลื้อ คนลื้อ สำเนียงไม่เหมือนคนลาวเทิงหรือว่าเป็นคนลาวนะครับ โอ้ได้ของดีครับ ของดีของดีไป จะไปถึงมืดซะหน่อยนะเนี่ยกลัวเขากินข้าวหมดแล้วบ้านยายเนี่ยบ้านน้องบิวแต่น้องบิวไม่อยู่นะครับตอนนี้บิวไปทำงานแต่ว่าผมเคยมากินข้าวที่บ้านน้องบิวก็จะไปขอให้ คุณยายกับคุณ ปู่คุณยายเนี่ย ทำกับข้าวให้กินซะหน่อยแล้วทีมงานบ้านเขามีเยอะมีหลายคน เราก็จะเอา เมนูที่เราซื้อก่อนหน้านี้เป็นลิ้นวัวยักษ์แล้วก็ให้เขาแกงเห็ดให้กินสักหน่อย กินกับของดีบ้านก้อนตื้นโอ้กินใบบวกนี่เขาดองกับ อะไรไม่รู้นั่นนะกินแล้วโอ้ร้อนท้องดีมาก อ่ะ ดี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 ได้คอนเทนต์ดีอยากกินพอดีเลยเห็ดตับเต่า ขึ้นอยู่ริมเขายานาง มองเห็นบัว นี่บ่ นี่ค่ายทหารบ่นี่อย่างนี้ ร้านขายของบ่ เขาบอกไม่ไกลไม่ไกลแต่ก็ไม่ถึงสักทีนะครับ จน6:09แล้วเนี่ย พระอาทิตย์ตกไปหมดแล้วอ่ะ โอ้ สะพานกำลังจะเสร็จครับสะพานบ้านก้อนตื้นเห็นไหมน่ะ ใครเห็นเหมือนผมไหมเป็นสะพานเหล็กครับ ยาวมากข้ามน้ำโขงครับแต่ว่ายังไม่เสร็จครับ เราเลยต้องได้ข้ามท่าเรือ ข้ามโป๊ะครับ อีกหน่อยการคมนาคมที่นี่น่าจะดีขึ้นเนาะ โอ้เป็นสะพานเหล็กครับ ได้ยินข่าวว่าเขาจะทำมาปี2 ปีนะเพิ่งมาเห็นกับตาวันนี้แหละเดี๋ยวให้ดูหน่อยหนึ่ง นี่ นั่นแหละสะพานเหล็กอยู่ตรงนั้นนะครับ มันบังอยู่เนี่ยเป็นสะพานเหล็กตรงนี้ นี่ ตรงนี้เลยสะพานเหล็กตรงนี้เลย สะพานจะข้ามมาได้เนาะสะพาน ข้ามขวดได้บ่ มาท่านได้ใช่เนาะ โดย อีกหน่อยก็จะข้ามสะพานนี้ครับ เนี่ย มันเสร็จแล้วนั่นน่ะ มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเต็มแล้วนะ เกือบเสร็จละปีหน้ามาเสร็จแน่นอนเนี่ย ในละสะพาน กล้องไม่เห็นละตาผมก็เป็นอะไรแล้วแก่แล้วมั้งเนี่ย <laughs> ไม่คิดนับเวลาดูเวลาแบบ ต้องใช้แว่นตามาใส่หรือเปล่าเนี่ย ไปมองอะไรไม่รู้เริ่ม ตาไม่ค่อยจะดีแล้ว ไป ใกล้ถึงแล้วครับ นี่พระอาทิตย์ตกดินแล้วเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นี่คือ ภูชี้ฟ้าของแท้ครับไหนจะงอยไหนอะอยู่ตรง นั่นแหละแล้วกล้องซูมไม่ถึงไงตอนนั้นนะครับภูชี้ฟ้าไอ้ที่ผมเห็นเมื่อกี้ไม่ใช่ภูชี้ฟ้าครับ ที่เห็นเมื่อกี้นะ ภูชี้ฟ้าอยู่นี่เห็นชัดๆเลยนะตอนนั้นแหละแหลมจิ๊บปิ๊ดนั่นแหละเหมือนเขากวางและนี่คือหมู่บ้านที่เราจะมาพักค่ำคืนนี้ครับสวยมากผมบอกไว้ก่อน บ้าน ก้อนตื้นครับนี่ที่เห็นควนจุดนะแล้วมีต้นมะพร้าวเป็นแถวครับเป็นหมู่บ้านใหญ่ครับนี่วัดที่เราเคยไปทำบุญกันอยู่นู้นเห็นพระธาตุตรงนั้นบนดอยนั่นนะ โอ้ยสวยครับบ้านนี้ ดูฝั่งน้ำโขงถ้าเป็นเอาน้ำโขงกั้นระหว่างประเทศก็คือหมู่บ้านนี้เป็นบ้านคนไทยเลยแหละ นี่ก็ภูชี้ฟ้าอยู่ตรงนี้เอง ก็แสดงว่าภูชี้ฟ้านี่ผาตั้งนั่นได้เป็นผาตั้งนะครับตรงนั้น ภูชี้ฟ้าอยู่ตรงนี้ ก็มองข้ามกับเชียงรายอำเภอเทิงเลย โอ้ท่าเรือบักไปนู่นแล้วอ่ะ นู่นท่าเรือบักไปนู่นแล้ว โอ้สุดท้ายแล้วก็มาถึงท่าเรือบักโอ้มีคนมาอาบน้ำริมน้ำโขงเต็มเลยครับเขาไม่อาบน้ำที่บ้านกันนะที่นี่เขาอาบน้ำริมน้ำโขงครับนั่นแหละ พระอาทิตย์กำลังตกดินสวยสุดๆครับ นั่นแหละภูชี้ฟ้าเห็นไหมไอ้ติดกับเหลี่ยมดอยตรงนั้นนั่นเห็น กล้องนี่มันซูมได้ประมาณ10 เท่าเองเนาะ มันต้องซูม100 เท่าถึงจะเห็น โอ้สวยจริงสวยจัง นี่ดู มาถึงจนได้ครับบ้านก้อนตื้นและหมู่บ้านเนี่ยสวยมากดูจะมีต้นมะพร้าวอยู่เรียงรายและบ้านแต่ละหลังนี้ก็สวยครับ นี่เดี๋ยวเราจะเอารถนี่แหละข้ามเรือบักไปครับ ไม่รู้คิดเท่าไหร่นะเนี่ยคนมาอาบน้ำเต็มโอ้นี่เขาร่อนทองกันเต็มเลยครับ น่ายังร่อนทองกันอยู่เลยเห็นไหมนะ โอ้ยหรือว่าแวะนี่ก่อนดีไหมดูเขาร่อนทองก่อนไหมเพราะว่า พรุ่งนี้ถ้าข้ามมาต้องเสียเงินมานะเนี่ยหรือว่าพรุ่งนี้เราอาจจะเดินมาเอาครับ ถ้าไม่เอารถข้ามมาก็อาจจะเสียไม่เยอะ น้ำมูลไหลหลั่งสองฟากฝั่งอุบลวาริน สุดยอด มาดูหน่อย โอ้โหบ้านก้อนตื้นมาถึงแล้วครับนี่สวยมาก คนมาหาปูหาปลาอาบน้ำนอกจากจะมาอาบน้ำยังไม่พอนะลุงเด่นจะพามาดูเขาล่อนทองกันที่บ้านก้อนตื้นเขาบอกที่นี่ทองเยอะมาก มาดูนี่ กำลังหาทองกันอยู่ครับ บางคนก็มาอาบน้ำบางคนก็มาหาทองคำนะ เนี่ยหากันอย่างนี้เลย นี่ดู ล่อนทองคำครับ ว้าวดู ได้หลายบอกได้บอกครับ ไม่ตู้
ป้า ป้า บ่ได้
บ่ได้ บ่ได้คุณว่า นี่
ป้า ฮะ
สุดยอดนี่หาทองคำนะครับเนี่ย หาคำเนาะ
ปลุกคุยชื่อหา
เป็นพี่น้องชนเผ่า เขาพูดลาวไม่ได้นะ หากันง่ายๆอย่างนี้เลยนะที่บ้านก้อนตื้นเขาบอกบ้านนี้เขาบอกว่า
มาเปิด
ทองเยอะและเม็ดใหญ่ว่ะ <laughs> มันย้ายไม่ได้เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นหน่อยเดี๋ยว ไปดูเจ้ามีหลายเจ้าเลยกำลังหาทองกันอยู่เนี่ยบรรยากาศดีดีดีครับนะ นี่ เดี๋ยวเราจะนั่งท่าเรือบักข้ามไปบ้านก้อนตื้นฝั่งนู้นนะครับคืนนี้ผมจะไปนอนฝั่งนู้นนะครับนี่ รถลุงเด่น มาคนเดียวครับ EP นี้ ตะลุยลาวเหนือครับมาถึงก้อนตื้นอยู่เมือง ปากทามั้ง นี่ร่อนทองครับ เนี่ยทองเยอะขนาดไหนเราดู สบายดี อาจจะเขาอาจจะพูดลาวไม่ได้ เป็นพี่น้องชนเผ่านะ นี่เลย น่าค้นหาอีกเยอะครับเป็นอะไรที่แบบ น่าค้นหา ทองคำที่นี่ เมื่อเช้าเราอยู่ที่เมืองนู้นเขาบอกว่าทองที่นี่ก้อนใหญ่กว่า ไม่ใช่ก้อนใหญ่ได้เยอะกว่าทางเหนือขึ้นไปนะครับ หมู่บ้านนี้ร่อนทองกันครับ อันนี้เนี่ยจะเอาเป็นทองแล้วนะครับเนี่ยเห็นเงินนะครับเนี่ย ไอ้เงินตรงนั้นอ่ะมันเป็นตัวล่อเม็ดทองนะครับเนี่ยนี่กำลังจะได้เลยนะเนี่ย นี่เห็นไหมเห็นเงินตรงนั้นไหมเนี่ย นี่นะซูมหน่อยว่าซูมยังไงเนี่ยกล้องนี้ก็ซูมยากนะ นี่จะเห็นเป็นที่เป็นเงินนั่นนะครับ ตัวนี้จะไปจับกับทองครับก็จะได้เป็นทองขึ้นมาเลยนะ นี่เห็นไหมเห็นที่ขาวๆเลยไหมครับที่นี่เขาเรียกอะไรปอนเนื้ออะไรสักอย่างไงแหละ นี่ลอกขึ้นมาแล้วโอ้จะเห็นเป็นทองแล้วนี่ นี่ โอ้ไม่เสียเที่ยวมาเที่ยวที่นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเม็ดเป็นทองนะขวดนั่นก็คือขวดใส่ทองนะครับ เขาจะมีสารบางอย่างเอาไปแกว่งกับเนี่ยแล้วมันก็จะได้ เป็นทองคำขึ้นมาเลยครับ นี่ เอาช้อนตักขึ้นมาแล้ว ตักยังไงเดี๋ยวดูหน่อยเขาตักยังไงเนี่ย เนี่ยขึ้นมาแล้ว โอ้ ขึ้นมาแล้ว ไอตัวเงินตัวนี้นะครับดูดเฉพาะทองนะครับเงินเขาก็ไม่ดูด ทรายหินอะไรเขาก็ไม่ดูดนะเขาจะดูดแต่ทองคำไว้ครับ ก็จะได้ทองคำขึ้นมาเลย สุดๆครับ เดี๋ยว นี่ ได้ละวันนี้เคี่ยวไหม นี่ก็คือทองคำเลยโอ้ เก่งเก่ง โอ้เป็นยังไงเดี๋ยวช่องนี่มาดูบรรยากาศก่อนนะ ทางนู้นเขาก็อาบน้ำเล่นน้ำกันเต็มครับ โอ้ลุงเด่นไปกินแมงทอดมารู้สึกเจ็บท้องไงไม่รู้เจ็บท้องอีกแบบนะแบบบิดอ่ะต้องกินยาหอมยาลม108อะไรเงี้ยมีไหมเนี่ยไม่น่ากินเลยแมง อะไรไม่รู้ทอดเขานะนี่เลย ก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆใน FC ได้เห็นกันครับเดี๋ยวใครอยากเห็นช่องครัวลุงเด่น Family นะรอติดตามดูเดี๋ยว จะมาถ่ายให้แบบเต็มๆอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ช่วงครัวลุงเด่นก็รอติดตาม ภารกิจในการของเราได้นะครับนี่